สวัสดีค่ะ เที่ยวกับลุงวันนี้จะพาไปขึ้นภูกระดึงกันค่ะ เมื่อคืนกางเต็นท์ด้านล่างเพื่อรอขึ้นภูตอนเช้าค่ะ เปิดลงทะเบียนเวลา 5:30 น.ค่ะ ส่งสัมภาระเสร็จก็ออกเดินกันเลยค่ะ อากาศดีค่ะ ไม่ร้อน ลุงกับป้าขึ้นเป็นกลุ่มแรก ลุงแบกเต็นท์ไปเอง ส่วนป้าก็มีเป้ใบเล็กๆ เป็นของใช้ที่จำเป็นต้องใช้ก่อนที่ลูกหาบจะขึ้นไปถึงภูค่ะ แรกก็ออกเดินช้าๆค่ะ ไม่กล้าออกแรงเยอะ กลัวหมดแรงเสียก่อนค่ะ ลุง 66 ปี ส่วนป้า 64 ปีค่ะ ก็อยากจะทดสอบตัวเองเหมือนกันค่ะ ว่าจะทำได้ไหม ทริปนี้เมื่อวันที่ 24 25 26 กุมภาพันธ์ค่ะ ซำแรกคือซำแฮก มีของขายเยอะอยู่ค่ะ ทานมื้อเช้ากันที่นี่เลย พักนิดนึงแล้วก็ไปต่อค่ะ ซำแฮกวิวสวยค่ะ มีที่สำหรับเป็นจุดชมวิวด้วย ไม่นานกลุ่มที่ตามมาก็ทยอยผ่านไป สำหรับป้าเหนื่อยก็พักค่ะ สวทีมนี้ก็ต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ ทุกครั้งที่ถึงแต่ละซำ รู้สึกทุกคนจะตื่นเต้นกันค่ะ เพื่อที่จะรอถ่ายรูปกับป้าย เพื่อจะได้เก็บไว้เป็นความทรงจำค่ะ ในที่สุดก็ถึงหลังแป เก็บภาพเป็นความทรงจำกันค่ะ เดินต่อที่เป็นพื้นราบอีก 3 กิโลเมตรครึ่งค่ะ ไม่นานก็ถึงวัง กวางที่เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และลานกางเต็นท์ ขึ้นมาถึง ก็แดดแรงอยู่นะ แต่ลมเย็นค่ะ กางเต็นท์แล้วไปทานข้าวค่ะ เพราะเลยเวลา และก็หิวมากด้วยค่ะ นอนพักแป๊บหนึ่ง ก็เลยคิดว่าอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวคนเยอะเพราะเป็นวันหยุดยาว อีกอย่างถ้าเช้ากว่านี้ต้องหนาวแน่ๆค่ะ บรรยากาศตอนเย็นสวยมากค่ะ อากาศดี เย็นสบาย แต่กลางคืนหนาวค่ะ ตอนเช้าเจ้าหน้าที่นัด 5:30 ค่ะ ไปดูอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นกันค่ะ บรรยากาศแบบ อยากนั่งซึมซับนานๆเลยค่ะ มาขึ้นแล้วนะตอนนี้แล้วตรง พี่ไม่ช่วยนะ ระหว่างทางที่เดินกลับ ก็เก็บภาพไปเรื่อยๆ ชอบต้นสน ดอกสนสวยดีค่ะ กลับถึงวังกวาง เจอกับบรรยากาศแบบนี้ สวยไปอีกค่ะ สายๆก็ออกเดินกันต่อ เริ่มที่ผาหมากดูก ตามแผนที่เลยค่ะ รวม6ผา สวยทุกผานั่นแหละค่ะ ที่ยอดนิยมก็ผาเหยียบเมฆ สุดท้ายก็ผาหล่มสัก ดูอาทิตย์ตกกันค่ะ แต่ลุงกับป้ากลับก่อน กลัวมืดค่ะและเดินลำบาก เดินยากค่ะ ทางเดินส่วนมากเป็นทรายสี ธรรมชาติมีอะไรให้น่าฉงนอยู่เสมอนะคะ จุดเช็คอินสวยๆ ไม่ได้ถ่ายตัวเองค่ะ เพราะว่าคิวยาว ไม่เป็นไรค่ะ ป้าไม่ซีเรียส จบไปอีกหนึ่งวันกับวิวสวยๆ ด้วยความเหนื่อยสุดๆ กลางคืนก็หลับยาวเลยค่ะ ตอนเช้าต้องรีบจัดการสัมภาระให้เสร็จ จะได้เดินลงเช้าๆ อากาศไม่ร้อน ขาลงนี่คนละแบบกับขาขึ้นเลยค่ะ อารมณ์ประมาณวิ่งเทรลเลยค่ะ ปวดเมื่อยน่อง ขามากๆ แต่ก็สนุกดีค่ะ สรุปการขึ้นภูกระดึงครั้งแรกของลุงกับป้า ผ่านค่ะ เย้ เอ จะมีครั้งต่อไปไหมนะ อาจจะไม่ค่อยมีสาระ ขอเก็บไว้เป็นความทรงจำค่ะ สวัสดีค่ะ